งาขาว
구독과 알림 설정까지 부탁드립니다.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่จินฮี by โคเรียค่ะ
ฮะ
วันนี้คุณ
งาขาว
พ่อบ้านพามาปลูกงานะคะ
มาปลูกงาขาวค่ะวันนี้
เป็นงาขาวค่ะ ก็ได้เพาะกล้าไว้ตั้งแต่ปลายเดือน3นะคะ ต้นกล้าก็ได้แค่เดือนเดียวก็ยังเล็กอยู่ค่ะ
งาขาว จะมาปลูกงาขาวค่ะ
แต่ก็เอาลงมาปลูกเพื่อให้ทันต่อเวลานะคะ งาขาวนี้เขาจะปลูกเร็วกว่างาดำค่ะ ปลูกไปพร้อมๆกับต้นพริกนะคะ แล้วก็จะเก็บเกี่ยวในช่วงหน้าฝนค่ะ ไม่ทราบสาเหตุเหมือนกันว่า ทำไมถึงปลูกเร็ว ก่อนเพื่อนนะคะ ในประเทศเกาหลีส่วนมากนะคะ ทานงาเป็นหลักค่ะ ในครัวเรือนนี้ขาดไม่ได้เลยค่ะ จำเป็นต้องปลูกไว้ทานเองค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะปลูกงาไว้ทานก็สามารถเข้ามาชม คลิปแม่จินฮีได้ทำ ไว้แล้วนะคะ ในคลิป playlist ที่สร้างค่ะ วิธีปลูกงาดำงาขาวนะคะ ทำไว้ตั้งแต่วิธีปลูกจนถึงวันเก็บเกี่ยวเลยค่ะ คืออยากจะแนะนำให้หันมาทานงากันเยอะๆนะคะ เพราะว่างานี่มีประโยชน์มากมายเลยค่ะ นอกจากจะทานเมล็ดได้แล้วก็ยังทาน นำมาสกัดเป็นน้ำมันทานได้ค่ะ เมล็ดงานั้นมีวิตามินอ e สูงด้วยนะคะแล้วก็ช่วยบำรุงผิวพรรณนะคะ
ต้นเล็ก
ป้องกันโรคความดันโลหิตสูง แล้วก็บำรุงสมองป้องกันโรคความจำเสื่อมได้ด้วยค่ะ
우 리 심 어 놓은 넓은
นอกจากนี้ยังทำให้กระดูกแข็งแรงด้วยนะคะ
이 거는 너 무
มีแคลเซียมสูงค่ะ
넓이 심 어
แล้วก็ป้องกันพวกมะเร็งเต้านม ป้องกันโรคโลหิตจาง สารพัด ประโยชน์มากมายเลยนะคะ ค่ะหลังจากปลูกงาเสร็จแล้ว พวกเราก็พากันกลับบ้านนะคะ มาทานข้าวเที่ยงค่ะ แม่ยาก็ได้ทำอาหารไว้รอแล้วค่ะ แกไปจ่ายตลาดได้ปูทะเลมาออมไว้นะคะ แล้วก็ไก่ย่างนำมานึ่งไว้รอแล้วค่ะ ก็ขออนุญาตทานข้าวก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ